โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดู เมนู appetizer หรือว่าเมนูทานเล่นนะฮะ เป็นเมนูโปรดของ ผู้ชมทางบ้านหลายๆคนแน่นอนเลยเมนูนี้ ซึ่งก็คือผักโขมอบชีสนะครับ ก็คือจริงๆมันก็ไม่ยากอะไรแล้วง่ายๆ แต่เดี๋ยวจะมีทริคเล็กๆน้อยๆ มานำเสนอนะครับว่าจะต้องใช้ยังไง ทำยังไงให้รสชาติชีสออกมาให้ผักโขมที่ไปอบกับชีสเนี่ยออกมาแล้ว ไม่แห้งมีความฉ่ำนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อน วัตถุดิบวันนี้นะครับก็คือใช้กระเทียมแล้วก็หอมแดง แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือผักโขมนะครับ ที่ผมเลือกใช้วันนี้เป็นผักโขมแช่แข็ง แล้วก็ มอสซาเรลล่าชีสนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น cooking cream อันดับแรกเดี๋ยวเรามาเตรียมก่อนนะครับ เตรียมเครื่องปรุงก็คือว่าจะใช้ หอมใหญ่กับกระเทียม ก็คือเอามาสับให้ละเอียดนะครับ หอมแดงปอกเปลือกนะครับ หั่นครึ่ง แล้วก็หั่นเป็นขนาดเต๋าเล็กครับ หลังจากนั้นก็เตรียมผักโขม ผักโขมเนี่ยฮะก็คือมันเป็นผักโขมแช่แข็ง ก็พอละลายเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีน้ำ เหลืออยู่ข้างในนะฮะ เราต้องบีบน้ำทิ้งให้หมด โอเค หลังจากที่เราบีบน้ำหมดแล้วนะครับ ก็สับหยาบๆนะฮะ ที่ต้องสับอีกรอบนึงเพราะว่าเวลาทานเนี่ยครับ เดี๋ยวเราไปผัดแล้วเนี่ย มันจะได้พอทานแล้วใช้ส้อมหรือว่าช้อน ตักเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นแผ่นใหญ่เกินไปนะครับ พอดีคำ แต่ไม่ต้องสับให้ละเอียดมากนะฮะ สับแค่หยาบๆก็พอ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันนะครับ โอเค หลังจากที่เราเตรียมของแล้วนะครับ อันดับแรกสุดเลยเนี่ย ผมจะใช้ cooking cream นะฮะ ใส่ลงไปในหม้อก่อน เอาไปเคี่ยวให้ครีมเนี่ยงวด ให้มีความข้นมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ คือใช้ไฟอ่อนนะฮะ ต้องคอยระวังว่าถ้าเกิดว่าใช้ไฟแรงเกินไปเนี่ย
Aaron
อาจจะทำให้ครีมแตกได้ ก็เคี่ยวทิ้งไว้เลย ระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะมาผักผัดโขมกันนะครับ พอกระทะร้อนนะฮะ แล้วก็ใส่ olive oil ลงไป
You at risk with the big urbanism, the boomerang drone.
เริ่มจากผัดกระเทียมลงไปก่อน
Is bad for women's health. Yes, cohabitation is bad.
นะฮะ พอกระเทียมมีกลิ่นแล้วก็ตามด้วยหอมแดงเลยครับ
Claim it listens, creative shrinkage, digital Maoism, and the diplomat parking violation corruption index.
พอหอมแดงเริ่มนิ่มนะครับ ใส่ผักโขมลงไป
Index.
The drivable one-man blimp, the E. coli wipe,
ผัดให้เข้ากันเลยฮะ
empty stomach intelligence,
แล้วก็ใส่น้ำสต๊อกลงไปเล็กน้อยนะครับ
energy harvesting floors, the eyes of honesty, the fashion czar, for-profit philanthropy, the for-profit philanthropy,
ถ้าเกิดไม่มีน้ำสต๊อกเนี่ยใช้เป็นผงปรุงรสหรือผงแต่งรส
the economy,
รสไก่รสหมูก็ได้นะฮะ
and
ระหว่างนี้ก็คอยสังเกตดูครีมด้วยว่า
or homo
งวดได้ที่หรือยัง
human chimp hybrid,
โอเคพอครีมงวดได้ที่แล้ว
drop house, hyperlibia,
สังเกตนะครับว่าครีมจะมีความหนืดข้นมากขึ้นก็ปิดไฟแล้วก็ทิ้งไว้
sitcom, new advertising,
แล้วก็ปรุงรส
new advertising,
ผักโขมด้วย เกลือพริกไทยครับ
and the Lady Macbeth effect, the Lady Macbeth effect. We got literary surveillance
คลุกให้เข้ากันนะฮะ
and let's start a fight.
พอผัดจนเข้ากันดีแล้วเนี่ยใส่
High off
ครีมที่เรา reduce ไว้เมื่อกี้ตามลงไป ครีมเนี่ยแหละครับจะทำหน้าที่
Circulation science,
ที่ว่าพอเราอบแล้ว เนี่ย
Southern strategy, narcissist
จะมีความเขาเรียกมี moisture หรือว่ามี juicy คือ มี
N C double A psyop,
มันจะเนื้อผักเนี่ยจะไม่แห้งจนเกินไปนะฮะ
negativity friendship, the new inequality, olfactory, cuisine, paternity, confidence, phantom pianist,
แล้วก็ใส่ภาชนะที่สามารถเข้าเตาอบได้นะครับ
psychological guillotine,
หรือว่าเป็นภาชนะที่ทนความร้อนได้สูง
publication,
เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องอบจนให้ชีสละลายนะ
reified torture, and the return of the corporate state, and reverse graffiti,
ครับ พอวางผักโขมลงไปแล้วตามด้วย
robot fielder,
มอสซาเรลล่าชีสนะฮะ
and rods, yes, rods from God.
โอเคแล้วก็เอาเข้าเตาอบอุณหภูมิประมาณ สองร้อยองศาครับ
Sails and oil tankers, salt that doesn't stick,
หรือว่าถ้าใครมีเตากระแตงก็คือ
shipping containers explain everything, smart elevators, the social peacemaker,
เตาที่สามารถทำ หน้า ก็คือใช้ความร้อนแต่แค่ผิวหน้า เพราะว่าข้างในผักเนี่ยสุกแล้วไม่จำเป็นต้องอบก็ได้
Yes, what is
จะทำให้ประหยัดเวลาได้มากกว่าเตาอบนะฮะ
speed reducing art and spit
โอเค
art like Sporno, the straw that saves lives, and taxing virtual economy.
จะใช้กระแตงนะ ครับ ก็มาดูนะครับว่าหน้าได้ยังโอเค สีสวยแล้ว
The techno fashion, the tongue sucker, trash talk,
จากที่กระแตงนะฮะหรือว่าเข้าไปอบแล้วเนี่ยก็ดูว่าพอ
whatever
ชีส
trash talk,
ละลายเมลแล้วก็มีสีทองสวยแล้ว
exit
เพียงแค่นี้ก็ได้เมนู
Hushology, unscratchable paint,
ผักโขมอบชีส
um, the voting booth feng shui,
ทานที่บ้านแล้วล่ะครับลองทำกันดูนะครับ
yes, voting booth feng shui. We got walk-in healthcare and web-based microfinancing, the wheelchair car, and wine that ages instantly.